วันออกของเราไดมอนด์พัชชาพลอยและไดมอนด์ชวินโรจน์พฤกษาชาติเจริญครับ
รู้ว่าดีก็ทำเลยว่าดีก็เอาเลยรู้ว่าทำแล้วได้ดีก็ทำให้ไว เกิดมาครั้งเดียวอยู่ให้คุ้มไม่ไร ชีวิตนี้
ขอเสียงดังๆหนึ่งทีแล้ว
โครงการอะไรมีกี่แผนการดำเนินอะไรไปแล้ว
ครับสวัสดีครับ ชวินโรจน์พฤกษาชาติเจริญนะครับก็บอกว่าเกิดเป็นไก่ต้องชนเกิดเป็นคนต้องสู้สู้ไหมครับ วันนี้นะฮะเราก็มาสู้พร้อมกันนะครับกับบริษัทยูมีพลัสวันนี้ใครอยากรวยขอมือหน่อยเอ้า ใครอยากมีรายได้เดือนละล้านขอมือหน่อย จริงหรือเปล่าครับ แต่มันมีนะฮะมันมีเคล็ดลับว่าทำยังไงให้มีรายได้เดือนละล้านเดี๋ยวมาฟังกันจากคุณพัชชาพลอยพฤกษาชาติเจริญ
ค่ะทุกๆความพยายามนะคะอาจไม่นำมาซึ่งความสำเร็จ แต่ทุกๆความสำเร็จล้วนเกิดจากความพยายามทั้งสิ้นนะคะไดมอนด์พัชชาพลอยพฤกษาชาติเจริญสวัสดีค่ะ นะคะไดมอนด์จากตะวันออกนะคะจังหวัดระยองนะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่เปิดโอกาสให้รู้จักกับครอบครัวนะคะยูมีพลัสนะคะธุรกิจที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราสองคนได้นะคะขอบคุณประธานณัฐวิทย์ธนกิจศิริพัฒน์และก็ประธานติ๊บค่ะขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ นะคะตัวพัดเองนะคะสองคนในอดีตก็เป็นเจ้าของกิจการนะคะเพราะว่าเป็นอาชีพที่ใฝ่ฝันนะคะ ว่ามันจะสามารถตอบโจทย์ชีวิตเราได้นะคะแล้วก็ทุ่มเทนะคะมุ่งมั่นฝึกฝนจนรู้สึกว่าเราชำนาญและเราก็เก่งเกี่ยวกับอาชีพนี้นะคะ แบบนี้นะคะมีพนักงานวิ่งขายตามบ้านแบบนี้นะคะถึง4คันรถทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นต้องใช้ทุนที่เยอะมากๆนะคะก็อย่างที่บอกนะผ่านมาเราก็ตั้งใจทำงานนะคะขยันแล้วก็มุ่งมั่นทุ่มเทนะคะตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยนะคะก้นเป็นสว่านอีกอันอีกต่างหากนะคะแล้วก็ ทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำนะคะเปิดร้าน8 โมงเช้าปิดร้าน2 ทุ่มเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะงานรัดตัวไหมคะ นะคะไปไหนไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้แล้วชีวิตนี้นอกจากตรงนี้นะคะก็ต้องยอมรับว่าเป็นรายได้ที่ตอบโจทย์ณตอนนั้นนะคะแต่จากประสบการณ์ที่ทำมา10 ปีธุรกิจที่คนทุกคนสามารถลอกเลียนแบบได้เมื่อเราสอนให้เขาเก่งปุ๊บเขาก็ไปเปิดแข่งกับเราถูกไหมคะ ก็เลยทำให้ ประสบการณ์10 ปีที่ผ่านมาสุดยอดมากๆสะสมหนี้มาได้5 ล้านเก่งไหมคะ นะใช้ได้เลยนะ แล้วก็ผลลัพธ์จากอาชีพที่เรารักจากอาชีพที่เราเลือกจากอาชีพที่เราถนัดเนี่ยค่ะอันนี้คือผลลัพธ์ที่ได้ นะคะ สวยไหมคะเมื่อกี้ น่าจะสวยอยู่นะโอเคแต่ว่าวันนี้นะคะลองแค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนเพราะเรามีโอกาสได้กลับมาคิดทบทวนกับชีวิตนะคะว่าขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยถูกไหมคะแต่วันนี้ธุรกิจที่เราไม่ชอบธุรกิจที่เราเกลียดธุรกิจที่เราคิดว่ามันต้องไปตื้อง้อขอขายต้องทำยอดต้องไปขอเขาต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มันกลับกลายเป็นธุรกิจที่สามารถตอบโจทย์ชีวิตเราได้อย่างนี้ดีไหมคะ น่าสนใจไหมคะ นะคะวันนี้ก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆแบบนี้แหละนะคะประสบการณ์ที่เดินเข้าสู่ธุรกิจยูมิพลัสเมื่อเดือนมีนาปีที่แล้วนะคะปัจจุบันนี้ก็ใช้ระยะเวลาประมาณปีกับ5 เดือนนะคะ กับรายได้ที่ ในระบบนะคะที่จ่ายมาก็คือประมาณ3 ล้านบาทไม่เกี่ยวกับ all sale ไม่เกี่ยวกับขายปลีกนะคะพอใช้ไหมคะ1 ปี3 ล้าน นะคะก็ยกให้โควิดเข้าไปสักประมาณ3 เดือนนะคะเพราะฉะนั้นก็เหลือประมาณปีหนึ่งกับ2 เดือนนะคะได้รถป้ายแดงสีแดงนี้นะคะ1 คันจอดอยู่ข้างหน้านี้แหละนะคะแล้วก็อยากซื้ออะไรก็ได้ซื้ออยากกินอะไรก็ได้กินดีไหมคะเมื่อก่อนอยากกินปลาแซลมอนได้แต่มองค่ะซื้อไม่ได้ นะคะอยากกินทุเรียนซื้อไม่ได้ค่ะนะคะเพราะเงินต้องเก็บไปซื้อกับข้าวเดี๋ยวนี้เดินเข้าร้านสีแดงสีเหลืองแบบนี้ประจำแต่ไม่ได้ซื้อเป็นกิโลแบบสีนี้เขานะคะซื้อทีละเล็กทีละน้อยสะสมไปนะคะเพราะเราเพิ่งเริ่มต้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากทราบเคล็ดลับไหมคะว่าทำไมเรา2 คน1 ปีถึงได้3 ล้านอยากทราบไหมคะ อยากแบ่งปันสั้นๆเพราะวันนี้เรามีเวลากันน้อยแล้วก็ มีหลายๆท่านนะคะที่จะมาแบ่งปันก็พยายามเก็บเกี่ยวนะคะสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราไม่ไปสู่ความสำเร็จไม่สามารถคว้าเงินล้านได้แม้แต่บริษัทเดียวเพราะคำว่ารู้แล้วถูกไหมคะ เพราะถ้าคำว่ารู้แล้วมีอยู่ในหัวเราปุ๊บเนี่ยเวลาที่ upline พูดอะไรนะคะเราก็จะไม่ค่อยสนใจเพราะเราคิดว่าเรารู้แล้วเพราะหลายๆท่าน
ใครรู้แล้วบ้าง
ไม่ <laughs> มีใครกล้ายกไม่ใช่คนที่รู้แล้วไม่อยู่ในห้องนี้ค่ะคนที่รู้แล้วอยู่ข้างนอกตบมือให้พวกเราทุกคนด้วยค่ะนะคะโอเคนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะถ้าสมมุติว่าเรามีคำว่ารู้แล้วเวลา upline บอกอะไรเราก็จะสวนทางตลอดถูกไหมคะหรือแม้ว่าเราอาจจะไม่เถียงแต่ว่ามันไม่เข้าแล้วไงคะอย่างบอกว่าให้ไปศึกษาใน center ก็ไปงั้นๆแหละแต่ไปแล้วก็ไปนั่งกดโทรศัพท์ไปนั่งคุยนั่งนู่นนั่งนี่สุดท้ายแล้วเวลาที่เราออกไปทำงานจริงๆเมื่อเจอปัญหาตอบได้ไหมคะไม่ได้เพราะเราไม่ได้ฟังไงคะถูกไหมหรือบางทีเขาบอกว่าแผนการตลาดแบบนี้โอ้ยดูก็รู้แล้วฉันทำมาตั้ง20 บริษัทแล้วซ้ายขวาเหมือนกันค่าแนะนำเหมือนกัน matching เหมือนกันหมดกันหมดเลย รู้แล้วไหมคะ แล้วถ้ารู้แล้วรวยยัง รู้แล้วทำไมไม่สำเร็จคะ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องไม่มีคำว่ารู้แล้วอยู่ในพจนานุกรมสมองเรานะคะต้องมีคำแต่ว่ารู้เพิ่มรู้เพิ่มรู้เพิ่มนะคะเชื่อ upline อย่างเดียว เคล็ดลับข้อที่2นะคะที่เราสองคนนะคะก็คือเรื่องของเป้าหมายต้องชัดเจนหลายๆครั้งเราไปคุยกับผู้คนเนาะโอ้ยฉันเอา10,000ก็พอแล้ว คุณขาลองคิดดูถ้าวันนี้นะคะเราอยากจะประสบความสำเร็จความเป็นผู้นำถ้าเราได้10,000ข้างล่างได้เท่าไหร่คะ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นใครสำคัญที่สุดคือเราถูกไหมคะเป้าหมายเราต้องชัดเจนตั้งให้มันสูงเลยค่ะตั้งให้สูงแล้ววางแผนงานว่าคนข้างล่างเราเขาก็จะรวยเหมือนเราถูกไหมคะไม่ใช่เรารวยไปคนเดียวไม่ได้นะคะต้องรวยไปพร้อมๆกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องจับมือกันนะคะเป้าหมายต้องชัดเจนไม่ใช่พอต้นเดือนโอ้โหเดี๋ยวพอออกจากงานแคมป์ไปนะจะเป็น diamond พอผ่านออกไปพรุ่งนี้ไปสปอนเซอร์คนปุ๊บกินแล้วเป็นลมปั๊บเป้าหมายเหลือแค่ CL แล้วไม่เอาแล้วกูไม่ไหวกินรายเดียวยังน็อกแล้วอะใช่ไหมคะพอถึงสิ้นเดือนปุ๊บจบเลย VIP ก็ไม่ได้เป็นใช่ไหมคะเป็นเหตุการณ์เป็นแบบนี้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเป้าหมายก็คือเป้าหมายต้องตั้งแล้วก็ต้องชัดเจนเลยนะคะยึดมั่นด้วยนะคะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จเร็วที่สุดไม่ต้องคิดเองไม่ต้องเก่งเองวันนี้เราจะเก่งมาจากไหนก็แล้วแต่เราอาจจะเคยประสบความสำเร็จจากที่อื่นมาหรือจากธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะอย่าเอามาเป็นเขาเรียกว่าเป็น ข้อจำกัดอะค่ะให้เราไม่สามารถเก่งที่นี่ได้โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องวางความรู้เก่าไว้ก่อนไม่ต้องทิ้งนะคะเก็บไว้ <laughs> แต่เอาวางไว้ก่อนเสร็จแล้วมาเอาความรู้ใหม่ๆที่ยูมิพัฒน์ศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นยูมิพัฒน์ค่ะที่ไม่ใช่ยูมิพัฒน์วางไว้ก่อนนะคะลูกของ อะไรนะชมพู่อารยาจะเป็นฝาแฝดจะชื่อสายฟ้าพายุชื่อเอาไว้ก่อนนะคะวันนี้ศึกษาเรื่องยูมิพัฒน์อย่างเดียวทำมาจากอะไรกินแล้วเกิดอะไรทำยังไงถึงจะได้เดือนละแสนทำยังไงจะขึ้น diamond นะคะโอเคไหมคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยเนาะเราจะเรียนรู้กันเฉพาะยูมิพัฒน์โอเคไหมคะ ทีวีเอาไปไว้อีกห้องหนึ่ง <laughs> นะคะทำง่ายๆอย่างที่บอกนะคะ upline บอกแบบไหนเราทำแบบนั้น แค่ทำให้เหมือนคิดให้เหมือนอย่างที่บอกนะคะเก่งมาจากไหนเอาวางไว้ก่อน นะคะทำตามคนเก่งที่ยูมิพัฒน์อย่างเดียวโอเคไหมคะ upline บอกว่าให้ไปสปอนเซอร์ให้ทำรายชื่อโอ้ยทำมาทุกบริษัทเลยไม่เห็นสำเร็จเลยลองทำใหม่ที่ยูมิพัฒน์โอเคไหมคะ ไอ้ที่เก่าทำแล้วไม่สำเร็จไม่เป็นไรหรือทำแล้วสำเร็จก็ไม่เป็นไรวันนี้ upline บอกให้ list รายชื่อก็ list ค่ะเพราะรายชื่อคือลายแทง ถ้าเกิดเราไม่มีรายชื่อก็บอกได้เลยว่าถ้าเราทำงานสเปะสปะบอกได้เลยว่าสำเร็จยากมากหรือถ้าสำเร็จก็ใช้เวลานานมากเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมีรายชื่อนะคะรายชื่อมาจากไหนทุกท่านรู้อยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ไปเรียนกันในคอร์สของ DTC กันต่อไปนะคะ เอา โอเควันนี้ทำยังไงก็ได้ให้คนทุกคนที่อยู่ใต้องค์กรเราคิดเหมือนกันคิดแต่เรื่องยูมิพัฒน์พูดแต่เรื่องยูมิพัฒน์ทำแต่เรื่องยูมิพัฒน์นะคะวันนี้ก็เลยมีอยากเรื่องเล่าเรื่องนึงนะคะก่อนที่จะจากกันวันนี้นะคะก็ โอเคนะคะมีชาวประมงนะคะเป็นชาวญี่ปุ่นนะคะ ออกหาปลาทีนี้ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะส่วนใหญ่เขาก็จะชอบทานปลาดิบใช่ไหมคะแล้วที่ส่วนใหญ่จะนิยมมากที่สุดก็คือปลาแซลมอนถูกไหมคะก็เลยทำให้ชายคนนี้นะคะมีรายได้ที่ดีในช่วงแรกมากเพราะว่าเขาเป็นคนที่ออกหาปลาเก่งมากนะคะและที่สำคัญก็คือในมหาสมุทรเนี่ย ปลามันมีอยู่เยอะมากนะคะมีอยู่ชุกชุมมากในการใช้เวลาที่เขาออกไปหาปลาเนี่ยนะคะไปแค่เช้าแล้วประมาณเที่ยงก็กลับแล้ว นะคะแต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าธุรกิจที่มันสามารถก๊อปปี้ได้ก็จะมีคนทำแข่งถูกไหมคะเมื่อมีคนออกหาปลาเยอะขึ้นเยอะขึ้นทำให้ปลาในบริเวณใกล้เคียงนั้นก็เริ่มลดน้อยลงถูกไหมคะก็เลยทำให้ชาวประมงเนี่ยต้องออกเรือไปไกลกว่าเดิมทีนี้ในการที่เดินเรือไปไกลกว่าเดิมระยะเวลาที่จะเดินทางกลับก็ต้องใช้เวลาเช่นเดียวกันถูกไหมคะมันจึงทำให้ปลา ไม่สดเหมือนกับตอนที่ว่าไปเช้าแล้วเที่ยงกลับถูกไหมคะเพราะฉะนั้นทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยก็เริ่ม drop ลง drop ลงเพราะว่าร้านค้าหรือว่าตามห้างตามภัตตาคารพวกนี้เขาก็จะไม่รับปลาที่มันไม่สดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นชาวประมงก็ต้องคิดหาวิธีนะคะที่จะพัฒนาอาชีพของตัวเองให้มากขึ้นก็ทำยังไงดีล่ะในเมื่อมันต้องออกไปไกลขึ้นใช้ระยะเวลานานในการที่จะกลับมาก็คิดได้ว่าถ้าเช่นนั้นเราเอาตู้แช่ตู้ฟิตนะคะเอาขึ้นเรือไปพอเวลาที่จับปลาได้ปุ๊บก็เอาปลาแช่ฟิตดีไหมคะแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นความคิดที่สุดยอดนะคะแต่คำว่าปลาสดที่ฟีดกับปลาสดสดเลยอันไหนจะดีกว่ากันคะ สดสดเลยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตู้ฟิตเนี้ยก็ไม่ได้ตอบโจทย์ 100% เช่นเดียวกันแล้วก็อย่างที่บอกเมื่อมีคนหาปลาเยอะขึ้นปลามันก็น้อยลงก็จำเป็นต้องออกไปไกลขึ้นอีกเช่นเดียวกันก็เลยทำให้อาชีพของเขาก็เริ่มที่จะ ลดลงนะคะก็ทำให้เขาต้องคิดหาวิธีใหม่อีกนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวประมงคนนี้คิดได้ทำยังไงคะก็เอาตะข่ายค่ะไปขึงที่ใต้ท้องเรือเนี่ยนะคะให้มันกว้างขึ้นแล้วก็เวลาที่จับปลาได้ก็เอามาใส่ตะข่ายไว้แสดงว่ามันก็จะไม่ตายถูกไหมคะแต่ในเวลาระยะเวลาที่กว่าจะถึงฝั่งปลามันเหนื่อยค่ะปลามันล้าค่ะกับการว่ายน้ำโดยที่ไม่ได้มีโอกาสออกไปหาอาหารกินใช่ไหมคะอดอาหารสุดท้ายแล้วกลับขึ้นมาบนฝั่งจริงๆปลาก็ไม่สดชื่นปลาก็ไม่สดเหมือนกับเช่นเดิมเช่นเดียวกันนะคะก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องหาวิธีใหม่อีก จนในที่สุดนะคะเขาก็สามารถคิดได้ว่าถ้าเช่นนั้นเราเพิ่มตะข่ายให้มันกว้างขึ้น แล้วเอาปลาฉลามใส่ลงไป นึกออกใช่ไหมคะ ปลาทุกตัวกลัวตายไหมคะ มันจะหยุดว่ายไหมคะ มันจะว่ายด้วยกำลังที่น้อยไหมมันต้องว่ายแบบสุดชีวิตไหมคะในการที่จะอยู่รอดถูกไหมคะนี่แหละคือเป็นหนทางสุดท้ายที่ชาวประมงสามารถทำให้ปลานั้นสดได้ตลอดเวลานะคะวันนี้สิ่งที่เล่าเนี่ยอยากสื่อถึงอะไรวันนี้หลายๆคนนะคะมองว่าในวันนี้เรารู้จักธุรกิจยูมีพลัสแล้วแต่ยังมีบางคนที่ยังไม่ตัดสินใจสำเร็จถูกไหมคะ วันนี้เราจะต้องรอให้ฉลามมาถึงชีวิตเราเหรอคะ หลายครั้งบางคนบอกว่าฉันอยู่ด้วยความพอเพียงรายได้ 5,000 ก็พอ 10,000 ก็พอทำเล่นๆได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอาวันนี้ถ้าเกิดว่าฉลามมันบุก ถ้าสมมุติวันนี้เราป่วยเราทำอาชีพไม่ได้ อะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราและครอบครัวเรา ถ้าวันนี้ลูกเราต้องนั่งร้องไห้พรุ่งนี้จะไม่ได้สอบเลื่อนชั้นเพราะว่าเรายังไม่จ่ายค่าเทอม ถ้าหากว่าวันนี้เรายังดูแลพ่อแม่เราไม่ได้ เราต้องดูแลด้วย30 บาทรักษาทุกโรคเราไม่สามารถมีเงินที่จะซื้ออาหารเสริมดีๆให้กับพ่อแม่เราทานได้ เราต้องรอถึงวันนั้นก่อนไหมคะ ถ้าหากวันนี้เรารู้จักธุรกิจยูมีพลัสเมื่อกี้ฟังประสบการณ์หลายๆท่านบางคนติดหนี้10 ล้านบางคนมีเงินติดกระเป๋า20 บาทบางคนมีเงิน300 บาท นั่นคือฉลามเขาบุกแล้วถูกไหมคะเขาก็ประสบความสำเร็จได้ถ้าวันนี้ท่านคิดว่าไม่ต้องรอให้ฉลามชีวิตมันบุกแล้วท่านลุยเลย นะคะทำแบบให้สุดชีวิตไปเลยนะคะและทุกคนก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกท่านแล้วกันนะคะส่วนใหญ่เวลาที่เราเจอวิกฤตชีวิตเราจะโทษอะไรคะ โทษโชคชะตาฟ้าลิขิตใช่ไหมทำไมถึงให้ฉันเป็นแบบนี้ทำไมคนนู้นเขารวยทำไมคนนี้ฉันจนส่วนใหญ่เราก็จะโทษแต่พรหมลิขิตโทษชะตาชีวิตโทษพระเจ้าถูกไหมคะวันนี้พัดเองก็เลยอยากจะแบ่งปันแบบนี้ค่ะว่าพระเจ้าไม่ใช่ผู้ที่ลิขิตชีวิตเรา แต่พระเจ้าเป็นผู้ที่ประทานพรอันวิเศษให้เราเท่านั้นถ้าหากว่าวันนี้เราทุกคนมุ่งมั่นอดทนขยันแล้วก็ทุ่มเทและที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าพวกเราไม่เป็นคนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆไม่ยอมล้มเลิกพระเจ้าก็ไม่มีสิทธิประทานพรอะไรให้เราทั้งสิ้นนอกจากความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เท่านั้นยกเว้นเสียแต่ว่าวันนี้พวกเราทุกคนสู้จริงหรือเปล่าสู้ไหมคะ สู้ไหมคะ สู้ไหมคะ ถ้าวันนี้พวกเราสู้พวกเราในที่นี้คือ CBD ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้รวยกันแน่ๆครับหมื่นล้านชัดเจนแล้วผมก็จะมีรายได้เดือนละ1 ล้านบาท
รู้ว่าดีก็ทำเลยหากมันดีก็เอาเลยรู้ว่าทำแล้วได้ดีก็จะไม่ไหว เกิดมาครั้งเดียวอยู่ให้คุ้มอย่างไร ชีวิตนี้